สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นสว.รณวริศ ปิด Facebook แล้วหลังเขียนเปิดใจถึงลูกรักทำไมงดออกเสียงโหวตพิธา เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายรณวริศ ปริยฉัตรตระกูลซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา รณวริศได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม หลังจากที่ผ่านการงดออกเสียงรับรองให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งปรากฏว่าในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์กันเป็นจำนวนมาก เนื้อหาที่รณวริศได้บอกเอาไว้ เป็นอย่างนี้ครับ ถึงลูกรักของพ่อและเพื่อนๆทุกคนของลูก ตามที่ลูกมีความวิตกกังวล ในระดับสูงเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะโหวตกันในวันนี้ เพราะถ้าหากพ่อไม่เลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี ลูกก็จะโดนต่อต้านและเพื่อนๆจะเลิกคบกับลูกบางครั้งถึงอาจจะต้องมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ไม่พึงประสงค์กับลูก ข้อนี้พ่อวิตกกังวลยิ่งนัก เพราะว่าลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อ ลูกครับ บอกเพื่อนๆของลูก ทั้งในและก็นอกมหาวิทยาลัย บอกไปเลยนะครับว่าพ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิพลที่เรียนในระดับปริญญาตรี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพราะถ้าหากไม่มีทุนภูมิพลในวันนั้น ก็จะไม่มีพ่อในวันนี้ และก็จะไม่มีลูกเช่นเดียวกัน และพระมหากรุณาธิคุณอีกมากมายล้นพ้นที่พระมหากษัตริย์มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองจนสุดที่พ่อจะบรรยายได้ ครอบครัวของพวกเราเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์เอาไว้เหนือเกล้า ผู้ใดจะแตะต้องมิได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะไม่ไปแตะต้องมาตรา 112 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีพ่อก็คงไม่มีข้อรังเกียจในตัวบุคคลและตัวพรรคที่จะไม่เลือกบุคคลดังกล่าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หากตราบใดก็ตามที่บุคคลคนนี้ หรือพรรคนี้ ยังมีแนวนโยบายที่จะล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์โดยการยืนยันว่าจะแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งก็เท่ากับเป็นการล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์แล้วก็ พ่อก็ไม่สามารถที่จะเลือกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกัน ลูกครับ หากเพื่อนลูกไม่เข้าใจในเหตุผลของครอบครัวเราไม่เข้าใจในเหตุผลของความเป็นเราความเป็นวุฒิสมาชิกของพ่อเนี่ย และเขาจะใช้วิธีการบีบบังคับหรือใช้วิธีการรุนแรงใดๆก็แล้วแต่ ก็แสดงว่าเขาจะบังคับให้เราทำตามที่เขาต้องการแม้จะต้องล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวเราแล้ว ก็จงอย่าได้แยแสและแคร์ที่จะรับเขาเป็นเพื่อน หากเพื่อนๆเข้าใจในความเป็นเราและจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และแผ่นดินเกิดแล้วจงนับว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรเกื้อกูลไปจนตลอดชีวิตของลูกจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง หากเขาเป็นนักประชาธิปไตยเขาต้องยอมรับในความเห็นต่างและก็เคารพในความเป็นเพื่อน ถ้าเขาทำไม่ได้ก็เท่ากับเขาเป็นโมฆะมิตรให้ลูกจงจำไว้และยึดมั่นในองค์พระมหากษัตริย์ของเราลูกจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับไปทั่วเพราะความกตัญญูเป็นเครื่องหมาย ของคนดี พ่อขอให้กำลังใจกับลูก ว่าอย่าได้ท้อแท้หรือท้อถอยกับอุปสรรคในครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระสยามเทวาธิราชจงปกป้องคุ้มครองครอบครัวเราให้ร่มเย็นเป็นสุขเราทำดีที่สุดแล้วพ่อขอยืนยัน นี่เป็นจดหมายฉบับแรกนะครับนอกจากนี้ครับนายรณวริศเนี่ยยังได้ส่งข้อความถึงประชาชน โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เรียนพี่น้องชาวร้อยเอ็ดและชาวไทยทั่วประเทศ ผมชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าผมจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และยิ่งในศักดิ์ศรีนักเรียนทุนภูมิพลและปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ผมไม่ได้มีปัญหากับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผมชื่นชอบนโยบายหลายข้อของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะด้านยาเสพติดและการปราบปรามการทุจริตตลอดจนการปลดล็อกสุราชุมชนซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดและก็อุดมการณ์ของผม ผมได้แจ้งเรื่องขอให้ยุติการก้าวล่วงมาตรา 112 มาโดยตลอด และได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอดเช่นเดียวกันดังนั้นเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนโดยส่วนรวมกระผมจึงได้งดออกเสียงนะครับ